สวัสดีนะครับผมอยู่กับเกม
เอาเดี๋ยว
Garry Mod นะฮะ สวัสดีเอ้ยสวัสดีชาว
มา
มาดีไกลแล้วนะ
LDN ทุกคนนะครับผมเนี่ย
สวัสดีครับ
เย้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถามก่อนว่าชาวคนนี้มีกี่คนนะผมชาว LDN มีกี่คนนะผม
ไม่รู้ช่างแม่งอะไม่พูดไป
อะไรวะภูมิ
ช่าง ยังไม่ยิงกันมั่ว
ยังไงต่อวะ
กูฆ่าพวกเดียวกันเองตอนเนี้ย
เอ้ยอย่าทำอย่างนี้
ไอ้เหี้ยไงต่อวะ
อย่าทำอย่างนี้สิมันไม่ดีนะ
เฮ้ยใครมันตัวใหญ่อยู่ตรงโน้นวะ
ให้มันดำลงพื้น
ไม่รู้อะมันไปไม่ได้อะเดินไปไม่ได้ มันเหมือนแบ่งเอาไว้อะ
ไหนบอกรู้แล้ว ตอนนี้ดำลงพื้น
รอสักครู่
เฮ้ยกูบักหล่นลงมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเก็บคนอื่นกันเถอะเล่นเก็บคนอื่นกันเถอะ
แล้วมันก็หลงแดงอ่ะเรียกง่าย
เก็บคอร์สดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครวะ ไอ้พวก
นี่เวทนี่
พูดตรงๆดิ
หมดแล้ว
อ้าวใครฆ่ากูอ่ะ อ้าวจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ก็นาย
ได้
เล็งปืนทางเราอะเอาไงได้
กูค้างอยู่เมื่อกี้
เอาเหรอไม่รู้ก็เห็นมันบั๊กอะนึกว่าบั๊กก็มันเดินลงมาขย่าเลยอะ
ก็นั่นแหละ
เอายิงกันเองอีกโอ้ ใครวะ
ใครวะไอ้เหี้ยเจเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยช่วยกันฆ่ามัน เฮ้ยมันเป็น G-Man เลยว่ะนี่มันเก่ง
ไปประมง
เอา ไอ้เด็กด้วย
มันนี่หว่าไอ้เหี้ยฆ่ากันเอง
<laughs> มา ไม่โดนเว้ย
เฮ้ยเอ้ยใครแม่งบักอยู่ที่พื้นวะใครแม่งบักอยู่
ใครวะ แม่งบั๊กแบบมันบั๊กแบบมึงเมื่อกี้เลยไอ้นั่นอะ
แต่บล็อกแล้วตายรอ
เออตาย อ่ะพีม
<laughs>
ไหนพูดเชื่อยังว่าดำ
ไอคนแคส
ไอ้นี่นี่เองโอ้ยเจอแล้ว
เห็นเราไหม
เรียบร้อย ล่วง
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าฆ่ากันเลย
อันนี้มันยาก
อย่าฆ่ากันเลยเด็กๆ เฮ้ย
เป็นพี่เห็นเราเปล่าเราตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
จริงเหรอ ไหนวะตัวใหญ่ อ๋อเห็นแล้วที่มึงจับอะไรอยู่อะเหรอ หรือเปล่า
เฮ้ยปรับขนาดตัวยังไงวะปรับขนาดตัวยังไง
ไม่รู้
เออกูยังงงเลย
มันฟาบาวายหก
เออผมก็งงอุ้ยอะไร เอ้ยมันเป็นเจ้าของเซิร์ฟป่ะไอเนี่ยมันยิงไม่ด้วยไม่ลดอะสองคนเลยอะ
20 อัน
อุ้ยอุ้ย
ไม่รู้เลย
เอาดูเขาทำ
เออเอา
เรียบร้อยละตึ้ง
กูโดนคนเข้าข้างหลังอะ
ช่างมันช่างมันอย่าไปสนใจ
ผมบอกขออะไรอ่ะ
ใครวะ
อย่าไปสนใจ
ไปเลย
เรียบร้อยค่าให้แล้ว ดูเขาทำครับ ดูเขาทำกันนะฮะ
ผมอยากลองอะไรผมขอกดคิวอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอเออพวกกดคิวอ่ะ
เฮ้ย จัดการไอ JDC 2002ดิ
ไม่
กูจะกล่าวแล้วเมื่อกี้
มันไส้ว่ะมันฆ่าพวกเราทั้งนั้นเลย ฆ่าใครไม่ได้เลยเอาไงดี
มันกูกำลังฆ่ามันอยู่
จัดการแล้วเดี๋ยวลงไป
เอ้ย
เอ้ย
กดพีดนะนี่กดลืมกดบิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พีมันดีพีมันอยู่นี่พีอยู่บนหัวมึงอะเฮ้ยนั่นไงมันยิงกูอยู่มันยิงกูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
วันนี้โอ้ยอย่า เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้ที่พื้นเนี่ยไอ้พื้นเนี่ย
แป๊บนึงเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเอามันวาร์ปหนี
ช่วยเราช่วยอยู่นี่เอ้ยนะ
บิน
แม่งอยู่ไหนวะ
ไปไหนวะ
ลงมาก่อนมันจะได้
อยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยใครเอาตกใจเอ้ยอย่าทำให้ตกใจนะเดี๋ยว
เดี๋ยวกู
เออ
ใครมันเสกเฮลิคอปเตอร์มาเนี่ย
ก็ต้องเป็นพวกเราเนี่ยครับผมว่าเราสร้าง NPC ก่อกวนกันดีกว่า
อันดูออกอันดูทิ้งอันดูทิ้งอันดูทิ้ง
สร้าง NPC ก่อกวนกันดีกว่า
ไม่รู้ค่ะ
แล้วทำไมเราเป็นตำรวจทหารคนเดียวเนี่ย
ไม่รู้ รู้ป่ะทำไมผมอันนี้บอกเสียงค่ะ
เออ
ตกใจด้วย ไม่รู้ว่ากดตรงไหนไม่รู้เป็น
สร้าง NPC ก่อกวนดีกว่าครับผมว่า
เฮ้ยพีมไปสร้าง
เฮ้ยใครสร้างฮอเนี่ย
ของดีกว่าแบบ
เฮ้ยมีคนใช้
ไปสร้าง
ไอ JDC ตรงนั้นเอามีละ
อะไรนะ
อุ้ย เฮ้ยมันไม่ตายโอ้ยคอมันยิง เฮ้ย
โอ้โหทำอะไรอ่ะ
ภูมิ
เออ
สร้าง NPC ก่อกวน
จริง
อะไรก็ได้สักตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจัดให้เลยตัวใหญ่ๆ เฮ้ยใครวะเนี่ย
อย่าเพิ่งของเรานี่เราเอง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 พิมพ์เราเอง
อย่าก่อนจ้าอย่าเพิ่งอย่ายิง เฮ้ยเดี๋ยว ออกไปออกไป ออกไปออกไป
เราดูชื่อ
เออ ก็บอกว่าออกไปเอาใครยิงวะเนี่ย
เราเอง ข้างหลังอะ
ข้างหลังระวัง
คิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมสร้าง
งอะไรอะคิง
NPC ก่อกวนละไม่ไหวละทนไม่ไหวแล้วตรงนี้ คืออุ้ยมันตามมา
มันไม่ตายทันทีเลือดโอ้โห
มันตามมาหลอกหลอน
โอ้เดี๋ยว
โอ้ยมันบินตามมาอีกโอ้
เฮ้ยเอา
มันตาม
หูแม่งโคตรแรงอ่ะ
หาอะไรอ่ะ
แม็กนัมไง
มันเถื่อนมากมันน้ำอร่อยเลยดิ
แม็กนัม
อร่อยเลยเหรอเฮ้ยผมสร้างหนีไปหนีไป NPC มาแล้ว
โอ้โห
ตัวนี้ตายนะเว้ย
โอ้ไอตัวพุ่งเลยเหรอ
เฮ้ยกำลังตามเข้าไปอยู่กำลังตามเข้าไป
ระวังนะตัวนี้อันตรงนี้อันตรายนะเว้ยแม่งเนี่ยเกิดมาตายห่าได้เลย เนี่ยเล่นก่อกวนมาเลยอ่ะ
โอ้ย
ขอขึ้นรถหน่อยได้ไหมขอขึ้นรถหน่อยนะ ไปละ บ๊ายบาย โดนรถไม่มาขับ
ไปขึ้นฮอดีกว่า
โดนรถไม่มาขับเฮ้ยมันจับรถ มันจับรถ
อีมันดูป๊อปทิ้งเหอะมันทำให้มันหนักเซิร์ฟเวอร์มากเลยพี่พิม
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
undo ทิ้งเหอะพิมพ์ undo ทิ้งเหอะขอมันแหลกมากเลย
ไอเนี่ยนะ
undo ทิ้งหมดเลย
ซาวี่นะ ไอตัวน่ะ
เอออะไรให้หมดเลย undo ทิ้งให้หมดเลยอะไรที่ก็ตามที่เคยเสกมา undo ทิ้งให้หมด
ทอมโอ้ยไม่ต้องกับกู
ไปด้วยใครอ่ะ
เครื่องนายกากอะเครื่องเราไอ้นั่นอะโอ้ยใครยิงวะเนี่ยโอ้
เฮ้ยกูขับเครื่องบินอยู่อะ
จริงเหรอตรงไหนวะ
โอ้โหผมแล้วต้องกดคิวอ่ะ
เอ้ย
โคตรโคตรช้า
คันไหนอะ
นี่อ๋อฮาวินี่คือเจ้าของ
ไม่เห็นเบอร์
บอกตรงๆช้ามาก
เซิร์ฟสินะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเบอร์ไอ้บอส
เนี่ยอยู่ด้านล่าง
เอ้าทำไมกูบักลงแบบวะ
มีใครดอยขึ้นอะ ล่างไหนเอ่ย เดี๋ยวก้อนจาก้อนจาอ๋อ
เอามาแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้ชาดาวเซตอ๋อนึกว่าใคร
อุ้ยเฮ้ยยาวยายา
อย่าเอ้ยกูกันเอง
เอาชัดดาวเหรอ
เฮ้ยปู่บินได้ไงอะปู่
กด V
ก็เปิดที่
กด V
ขับรถหนีดีกว่า
กดเลยนะ C หรือ B
มัน ไม่ขึ้นน่ะ
เอามาละ
คันนี้มันไม่ขึ้นน่ะรถแม่งกา
มา
อะไรวะ you have อะไร vertical limit เต็งว่ะ
มันเสกของได้ limit ครับ
เฮ้ยอะไรวะปู่
เดี๋ยวเขาใส่ตัวไกลๆกัน
มันเสกของได้ limit
เดี๋ยวเจอกลางวันจันทร์นี่เนี่ย
อ่าเว้ยขึ้นเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเป็นซิลเวอร์แคท
มาเครื่องบินมาแล้ว
เป็นซิลเวอร์แคท
เครื่องบินมาแล้ว เครื่องบินมาแล้ว ว้า
กูลังฆ่าคนเล่นอยู่
เดี๋ยว ไอ้คิงอะไรเนี่ยเล็งหัวเล็งหัว
เอื้อตาย
เรียบร้อยแล้ว
เอื้อตาย ใครวะอ๋อชาดาวแซดอ๋อไอ้ลุงนี่ใครค่ายลุงนี่วะ
ไอ้ลุงเนี่ยใครไม่รู้ฆ่าลุงเนี่ยแหละ
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
ลุงไปแล้ว
ไอ้นี่ด้วยไอ้หน้าขาวเนี่ย
อยู่นี่ โอ้ยค้างกูอยู่นี่เอาชะดาแซด เอาเว้ยคาลุงเว้ยคาลุงเว้ย
ฆ่าลุง
คาลุงคาลุง
ฆ่าลุง
ลุงลุงมึงลุงมึงอย่าลองเลยลุง
ลุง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 ไปไหนลุงลุงลุงโหดแล้วลุง
ลุงลุงลุงไอพีมลาด
ลุงโหดแล้วลุง
เอ้ยมันเกิดใหม่ลุงเกิดใหม่ลุงเกิดใหม่ลุง
โหดเหรอ
เฮ้ย
เกิดใหม่เหรอ
ไอเจดีเจดี เจดี
อะอะไรนะ
ลุงไอ้นี่ไอ้หน้าขาว
เดี๋ยวคนจ่าแม่งฆ่าหมดเลยครับ โหด
เจดีเรียบร้อยแล้ว
โหดไม่ใช่น้อย เฮ้ยไอ้นี่ใครอะคนใหม่อะแคนดี้อะไอ้ลุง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 เอาลุงก่อนเลยไม่สนใจเอาลุงก่อน
เอาลุงเลยเหรอ
ใช่ครับ เฮ้ยเฮ้ยลุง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 อย่างเงี้ยเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
เลือดเหลือ30เกิดมาไม่ทันไร
เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวกันดีกว่า
ลุก
เอาเป็น อันนี้ในนาทีเหรอ อะไรอะอะไร ระเบิด เรียบร้อย <laughs> ปิวเลยปิวเลยครับ เฮ้ยผมขอสร้างNPC นะฮะ ระวังนะ
ช่างครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่นะฮะ
เดี๋ยวไป
ใครสร้างไอ้ทหารไอ้เนี่ย
โอ้โห
ไอ้ทหารไม่ทำอะไรเลยอะ
นี่มหากาพย์ความยิ่งใหญ่
มีอะไรที่มัน reload กระสุนได้ป่ะ
อะไรอะ reload กระสุนคืออะไรคือกระสุนหมดเหรอ
กระสุนหมดแล้ว reload ยังไง
ก็ไปที่ไออะไรเอ็นอะไรเนี่ยแหละมันจะมีตรง Half-Life 2 มันจะมี
เฮ้ยทุกคนครับทุกคนครับ
อ๋อนี่ไงเจอละ
ทุกคนครับ
อุ้ยมันใครยิงอะไอ้ภูมิ
SMG Garnet
ไอ้ภูมิ
เจอแล้วอ๋อนี่ไง SMG Garnet
เอ้ยช่วยกันยิงดีกว่ายิงคนอื่นดีกว่าไม่ต้องทำไม่ต้องสร้างไม่ต้องสร้างหาแล้วดูอย่างเดียว
ยิงเพื่อนดีกว่า
โอ้ยอย่า ไอ้ภูมิ
กูฆ่าลุงอยู่
อ๋อลุงเหรอไอ้ลุง
เนี่ยยิงไอ้เสื้อขาวเนี่ยไอ้ลุงเสื้อขาวเนี่ยไอ้เสื้อขาวเนี่ย
ลุงไม่ปาระเบิด
ไอ้เสื้อขาว
ลุง ลุงลุงทำอะไรอะลุง ผมฆ่าใครไปไม่รู้ ไม่ใช่ลุงอะ เอ้า ภูมิ เล่นอย่างนี้เหรอเล่นอย่างนี้เหรอ
กูไม่โกหก
จะบอกว่ามันละ
คนอย่างนี้เหรอ
มันครับท่าน
ลุงลุงทำอะไรลุงลุงทำอะไร
จะบอกว่า RPG มีกระสุนอยู่25นัดแต่นะ
เรียบร้อยครับปิวสองคนเลย ก็ใส่กระสุนไงมันจะยากอะไรล่ะ
ทำอะไร
RPG ก็เท่า
ลุงลุงฆ่าลุงก่อน
RPG เยอะเท่านั้นนะ
ลุง
คิดว่าหลบหลีกไปที่เต้าเหรอ
อุ้ยแล้วปืนตัวเอง ม
โดนใครวะโดนใครไม่รู้
ีทหารยืนโง่ๆตัวหนึ่งเนี่ย ใครวะ ใครวะ ภูมิหรือเปล่าอุ้ย ป๊อป อะไรวะเด้ง
กูเห็นปูนยืนอยู่อะ
ไปละ คือรถแล้วคือรถแล้วรถใครช่างแม่งยืมไปก่อน นี่เป็นไงแหม รถใครยืมก่อน
กูแหลกมากเลย
แตกเหรอผมลื่น
อ้าวโซกูมันไม่กันได้ลงคอ
เอาภูมิยิงกันเองอีกเอา
เออ
แม่งยิงกันเองอีกโอ้ เชิด เอาตัวรอดแล้วตอนนี้ครับขับรถหนี
กูเห็นมันอยู่นะ
ที่ฆ่ากันได้นะ มันน่าจะมีแบบสร้างแมปที่ฆ่ากันได้แล้วเนี่ย
เอาเฮ้ย
ได้ขับรถแข่งหรือเปล่า
เอ้ยเอาของกูคืนมา โอเคได้แล้ว วู้
ทำอะไรโซภูมิ
ไปครับ
โอ้วิ่งเลยวิ่งเลยโซภูมิ
บิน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  บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
รอสักครู่โซภูมิ
มันไม่บินเนี่ย
ไม่โยกแล้วโผ
มันไม่บินเนี่ยโอ้ย
เออ
ไอ้มันไม่บิน มันไม่บินแล้วโอ้ย ปลดตัวออกดีกว่า โอเคครับ ตรงไหนอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
นั่นแหละที่ที่มึงไม่อยู่อ่ะ
เออจัดไปครับมีแคสอยู่เนี่ยอย่าลืม
แล้วไง
เอาเหรอครับผม
เออแบบท่านผู้ชมครับผม
ไม่มีแคสในสภาวะอย่างนี้เลย
ตึ้งลุงเอาไม่ใช่เราตกใจ
อ่ะโลลิมิต
ก็มา limit ไงก็บอกอยู่เอ้า
เฮ้ยพีมยืนนิ่งพีม
ครับ
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆครับ
ทำไม ทำไมอ่ะ
ยืนนิ่งๆไปไหน นิ่ง ตัวนะเซอร์หาย
เฮ้ย เนี่ยไอเอ๊ะ
ลงมาที่พื้นนะครับพีมลงมาที่พื้น
เอาไว้ครับ
ลงมาที่พื้นไอ้สัส
ทำไมอ่ะ ทำอะไรครับ
ยืนนิ่งๆไอ้สัสยืนนิ่งๆ
เสี ยวลุงเนี่ยลุงอีกแล้ว <laughs> สอยลุงไปเลย
ยืนนิ่งๆครับทุกท่าน
เอาเลือด
ผมจะสอนให้พวกคุณ ไม่ยิงโดนแอดมินแต่แอดมินมาไม่ตาย
ผมไม่รู้
อ๋อ
ปุ้ม แป๊บหนึ่งนะฮะเอากระสุนก่อน
ว่าเจอ โดนฆ่า เฉยเลย
แม่งแหลกชิบหายเลย
มันหายของวายว่า
limit แล้วอ่ะโอ้พระเจ้า
เฮ้ยมันจะมีอันหนึ่งอ่ะที่มันเป็นมือ ลองมาเล่นเนี่ย
เดี๋ยวเสกกระสุนก่อนนะ
มาใครจะเอามือมาตีกับกู
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับอะไร
ใครวะ เฮ้ยมีบ้านด้วยครับมีบ้านด้วยครับนี่ใครเอ่ยชดาวแซด
ขออยู่ได้เลยครับขออยู่ได้ครับ
มันคืออะไรอะครับ
อยู่ได้ครับขออยู่ได้ครับ
แคนดี้นี่ใครครับ
โซภูมิจะได้ลงคอ
ไม่รู้เลย
โซภูมิขอสักครู่ขอเวลาสักครู่อย่าทำอะไรเรานะ
ทำอะไรครับบอสทำอะไรครับบอส
หากูไม่เจอผม
ขอเวลาสักครู่ภูมิอย่าทำ
นะครับเดี๋ยวช่วยสร้างบ้าน
บอกว่าอย่าทำอะไรเราไอ้แก่นี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมาสร้าง เฮ้ยเรามาสร้างบ้าน
ไอ้แก่มันยิงมึงจะเลือกเหลือ20% อะ
เฮ้ยเรามาสร้างบ้านกันครับ
อยู่ไหนไล่สัตว์
อยู่ตรงบ้านนะครับมันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งครับผม
ไอ้สัตว์
สร้างบ้านอยู่ดีกว่าเอ้า สร้างบ้านนะครับผมสร้างโซฟาครับ ต้องมีโซฟา
ไหนกำลังไป
มีโซฟาครับผมแล้วก็มีถังน้ำมันถังน้ำมัน
ไหนวะ
ถังน้ำมัน
นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเว้ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ของมัน
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
น้ำมันนะต้องมีถังน้ำมันนะผม ไปแล้ว
แค่นี้แล้วครับผม
ทำอะไรกันนะโยม bye bye ทุกคนเราจะโชคดีแคนดี้
เออใครตายต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยมันอะไรเนี่ย
ว่าผม
มันมาเอาแต่ทำลายบ้านคนอื่น
ยิงแคน ลุงทำอะไรลุง
ลุง
ในบ้านบ้านอยู่ไหนหาบ้านไม่
มึงตาย
เหรอลุงเหรอ
เจอ โอ้กระตุกมากเลย
อ่ะโอ้
กระตุกนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับแอคชั่นผมไม่มีปัญหาใครว่าแคนดี้อุ้ยชัดดาวเซต
ไม่หาบ้านไม่เจอ
double kill
ลุงอีกแล้วเจอลุงบ่อยเจอลุงบ่อย เจอลุงบ่อย
เฮ้ย พิมพ์ไปสร้างรถแล้วก็ติด speed รถกันเถอะ
ได้ครับแข่งเหรอ
ไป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 เถอะ
เสี่ยวลุงอะเสี่ยวลุง ไป
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
หายไปแล้ว
มาครับ
มาสร้างบ้านกันดิเฮ้ยกูว่าเซิร์ฟเวอร์นี้กูเปลี่ยนเดี๋ยวไอ้สัตว์
ทำไมวะ
แม่ง
เดี๋ยว
ระทมหมดเลย
ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์กันนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม
ปิงเยอะ
บ๊ายบาย ฮัลโหล
เปลี่ยนยังไง
ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
มีคนเอ๊ะมันมียานบินด้วยอ่ะมีใครขับวะ มีคนขับอ่ะ
เฮ้ยกูขับรถอยู่เนี่ยกูรู้แค่เนี้ย
ไม่
โอ้มชนคน
พิมพ์ไอ้ speed boost มันติดตรงไหนวะ
เฮ้ยมี G-Man ขับรถอยู่ G-Man ขับรถ
เฮ้ยกูขับรถอยู่
ขับไม่
พิมพ์
เรียบร้อยครับ
มันติด speed ด้านหลังรถยังไงวะ
ไม่มันเป็นบางคันครับบางคันเท่านั้น
ติด
บางคันครับ
อะไรมันเราต้องสร้างเองเราต้องสร้างเอง
เฮ้ยมันดูเปอร์จะมีครับไอ้คันสีฟ้าป่ะแล้วก็สีแดงๆหน่อย ไม่รู้นะอันนี้ผมเคยทำ อะไรดีวะ สร้างเองสร้างยังไงบอส
กูขับรถโคตรสบายใจกูรู้แค่นั้นแหละ
ไหนอยู่ไหนวะ บอยขับรถได้ค่ะว่าขับรถสบายใจอ่ะ
เอ้าอะไรวะเนี่ยสร้างยานอะไรวะเนี่ย
มึงยิงกูให้ทันดิ
ไหนว่า
เอ๊ะ
อยู่ไหนเราจะช้า
อยู่ไหนจ้าทุกคน โอ้ยผมหน่วงละเริ่มมีอาการหน่วงละ เดี๋ยวไอ้พวกอยู่ข้างบนน่ะ อุ้ย ดากอนจ้า ดากอนจ้าดูเขาทำครับ ดากอนจ้าเหรอ โหแม่งโคตรกระตุกเลยดากอนจ้า
ไม่เปลี่ยนเซิร์ฟเลยจ้ะ
เปลี่ยนเซิร์ฟ แค่นี้ครับผมขอบคุณครับ